14 จังหวัดอ้าวไป ลองทวนใหม่สิลองดูนะเอาดูในแผนที่ เอาเริ่มที่ประตูสู่ภาคใต้ชุมพร ระนองดูนะคะครบนะคะถ้ามีก็ขีดเครื่องหมายถูกไว้ ชุมพรระนองสุราษฎร์ธานี พังงา ภูเก็ต กระบี่ นครศรีธรรมราช ตรัง พัทลุง สตูลสงขลา นี่3จังหวัดชายแดนภาคใต้ตรงอยู่ข้างล่างตรงนี้ เวลาเราฟังข่าวแล้วนักเรียน ก็จะต้องรู้ว่าตรงนี้ ปัตตานียะลาและนราธิวาส อำเภอเบตง ถ้าเบตงเนี่ยเป็นอำเภอ หลายๆอำเภอรวมเป็นยะลา เบตงเนี่ยเป็นจังหวัดเป็นอำเภอหนึ่งที่อยู่จังหวัดยะลา นะคะ หรือ จะอะไรอีกที่นักเรียนรู้จักเคยได้ยินบ่อยๆใช่ไหมเคยได้ยินบ่อยๆ นักเรียนก็ถามครูได้ อ้าวทีนี้ลองไปดูเกี่ยวกับลักษณะ ภูมิประเทศโดยทั่วไปเดี๋ยวนะแป๊บนึง อันนี้จะไปที่เดิม อ้าวลักษณะภูมิประเทศ ภูมิประเทศเป็นยังไงภาคใต้ เป็นคาบสมุทรมีทะเลสองด้านเพราะฉะนั้น คาบสมุทรทะเลสองด้านถ้าเป็นฝั่งอันดามันเนี่ยทะเลมันจะลึกถ้าเราดูในแผนที่ความเข้มของสีฟ้าเนี่ยมันจะเข้ม แต่ฝั่งอ่าวไทยเนี่ยความเข้มของสีฟ้ามันจะทำไมคะ มันจะอ่อน เพราะนั้นฝั่งอันดามันจะเป็นทะเลลึกเห็นไหมสีฟ้ามันจะเข้มกว่าส่วนฝั่งอ่าวไทยสีมันจะอ่อนกว่า เป็นทะเลแบบไม่ลึกมากเกินไปเพราะนั้นทะเลลึกๆฝั่งอันดามันมันก็จะมีเกาะมีแก่งเยอะแล้วก็สวยงาม นะส่วนใหญ่ก็จะเป็นเกาะแก่งที่โผล่ออกมาเป็นภูเขาภูเขาอะไรอย่างนี้เหมือนในภาพที่นักเรียนเห็นในสไลด์เมื่อกี้เนี้ย เห็นสไลด์เห็นไหมเกาะของเขาก็จะเป็นแบบนั้นนะ เพราะนั้นตรงนี้ลักษณะภูมิประเทศก็จะเป็นคาบสมุทรทะเลสองด้าน อากาศร้อนไหมคะ คุณครูถามหน่อยทะเลสองด้านอากาศร้อนไหม บ้านใครที่อยู่ริมน้ำอากาศร้อนไหม ไม่ร้อนเพราะนั้นภาคใต้จะไม่ร้อน ไม่ร้อน ชุ่มฉ่ำตลอดเวลาฝนตกเยอะ ก็เลย มาถึงภูมิอากาศ อากาศเย็นสบาย ไม่แน่ปีนี้อาจจะมีหน้าหนาวก็ได้ภาคใต้ เขาอาจจะได้ใส่เสื้อกันหนาวแบบพวกเราบ้างก็ได้นะ เพราะว่าอากาศมันรุนแรงมันเปลี่ยนแปลงแต่ที่เดิมๆมาเขาจะไม่หนาวเขาจะมีฝนกับร้อนเท่านั้น นะเพราะฉะนั้นในช่วงเดือนเมษายนมีนาเมษาหน้าร้อนผู้คนส่วนใหญ่ก็จะไปเที่ยวที่ภาคใต้แต่ตอนนี้ถ้าไปก็จะไปเจออะไรคะ ไปเจอคลื่นลมแรงมาก ถ้าใครชอบคลื่นมีไหมชอบคลื่นชอบมีคลื่นเยอะๆใครชอบมีคลื่น นั่นแหละไปตอนนี้เลย ต่อไป ประเพณีวัฒนธรรมของทางภาคใต้ นะ ที่นักเรียนเห็นในภาพเป็นการแสดงอะไรคะ มโนราหรือโนรานะ ลิเกป่า เทศกาลกินเจหรือกินผักนะทางภาคใต้ที่มีชื่อเสียงโด่งดังก็ที่จังหวัดภูเก็ต ก็อยู่ในช่วงที่ผ่านมาแล้วประมาณเดือนตุลาคม ก็จะมีม้าทรง เห็นไหมจำได้ไหมคะมีม้าทรงแล้วก็แห่ไปรอบไปที่ศาลเจ้าแล้วม้าทรงเขาก็จะแสดงอะไรคะ อิทธิฤทธิปาฏิหาริย์ เอาอะไรมาแทง มาเสียบอะไรกันเยอะแยะไปหมดเลยใช่เปล่า และผู้คน ก็เป็นเราก็ไปเที่ยวกันไปชมกันต่อไป งานประเพณีแห่ผ้าขึ้นธาตุ แห่ผ้าขึ้นธาตุอยู่ที่ นครศรีธรรมราชที่วัด มหาธาตุ ที่จังหวัดนครศรีธรรมราชนะที่นี่เขาจะมีประเพณีใหญ่เห็นไหมผู้คนเขาเดินแบกผ้าถือผ้าสีเป็นผ้าแบบพระสงฆ์นุ่งห่มเห็นไหมคะ เขาจะพากันแห่แหนขึ้นไปวันพระสำคัญสำคัญใหญ่ๆเขาก็จะมี อันนี้เป็นประเพณีที่สำคัญต่อไป ประเพณีบุญสารทเดือน10บุญสารทเดือน10เป็นประเพณีที่ทำบุญให้กับผู้ที่ล่วงลับไปแล้วเป็นญาติต่างๆทั้งหลาย ที่เราทำศาสตร์ไทยนะคะ และอีกงานหนึ่งงานสมโภชเจ้าแม่ลิ้มกอเหนียว ที่จังหวัดปัตตานี เจ้าแม่ลิ้มกอเหนียวรู้จักไหม มีตำนานเจ้าแม่ลิ้มกอเหนียวใครเคยฟังมาแล้ว เคยเนี่ย ฮะ เล่าแล้วจำได้ไหม เจ้าแม่ลิ้มกอเหนียว ที่มีมัสยิด มัสยิดที่สร้างไม่เสร็จ ที่มีพี่น้องมาตามกันนะแล้วไม่กลับบ้าน นะ เจ้าแม่ลิ้มกอเหนียวต่อไป เป็นงานใหญ่โตมาก <laughs> นกเขาแข่งขันนกเขาชวาเคยเห็นไหมคะเคยเห็นไหม ในโทรทัศน์ก็ไม่ดูเหรอคะ บ้านเรามีไหม มี เขาฟังเสียงนกกันครูก็ไม่เคยฟังสักทีหนึ่ง น่าจะหาโอกาสไปดูอยู่ เอาเลยนะ นกเขาตกลงนกเขาขันเป็นหรือยัง ท่านไทยขันนกเขาเป็นหรือยัง อ้าวต่อไปที่ท่องเที่ยวแหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญเอาเขียนชื่อ ตรงนี้ต้องเขียนแล้วนะ ที่ผ่านมาคือให้รู้ว่าภาคใต้มีลักษณะภูมิประเทศแบบไหน แล้วก็มีอากาศอย่างไร มีความสำคัญอะไรบ้างสถานที่ตรงไหนที่ควรรู้จักตรงนี้แหละ ที่ท่องเที่ยวหรือสถานที่ที่นักเรียนควรรู้จัก เอาคร่าวๆเอาหลายๆชื่อหน่อย นักเรียนก็เขียนชื่อแหล่งท่องเที่ยวลงไปและจังหวัดนะคะ อันแรก พร้อมยัง ถามดีกว่าไหมไหนใครเคยไปเที่ยวภาคใต้มาแล้ว เอามาหาคุณครูวิ่งมาตรงนี้ใครไปมาแล้วเร็ว วิ่งเลยวิ่งเลยมาหน้าห้อง เร็ววิ่งเลยมาหน้าห้อง ไม่ต้องกลัวเลยวิ่งมาหน้าห้อง เอาถือ ไปเที่ยวไหนมาจังหวัดอะไร
นครศรีธรรมราชครับ
ที่ไหนล่ะรู้แล้วไปนครนะไปเที่ยวอะไร ไม่รู้ผมไปนครอย่างเดียวเลย ได้อะไรมาบ้าง
ได้
ไม่รู้อะไรเลยกลับไปใหม่นะกลับไปใหม่นครมีอะไรอ้าวต่อไป
ระนอง
ระนอง เขามีที่เที่ยวอะไรคะ
เขามีบ่อน้ำพุร้อน
บ่อน้ำพุร้อนอย่างครูไปได้ไหม
ได้
คุณครูต้องไปทำยังไง ลงบ่อเลย
ลงเลย
ลงบ่อมีบ่อน้ำพุร้อนใช่ไหมคะ
ค่ะ
อ้าวเก่งมากต่อไป
นครศรีธรรมราชค่ะ
ไปไหนคะบอกเพื่อนบอกเพื่อน
ไปวัดพระธาตุ
วัดพระธาตุไปทำอะไรคะ
ไปดูพระธาตุ
ไปดูพระธาตุ ไปกราบเปล่า กราบไปเจออะไรอีกไหม
ไม่
ที่นั่นเขามีอะไรขายเยอะ นึกไม่ออกเห็นไหม
อะไรก็ไม่รู้ลอย
จำไม่ได้เอาคนต่อไปที่หลังเวลาเที่ยวต้องสังเกตให้ดี ไปไหนมาคะ
สุราษฎร์ธานีครับ
สุราษฎร์ธานีไปเที่ยวที่ไหนมา
ที่เกาะสมุยครับ
เกาะสมุยเป็นไงเกาะสมุยเขาว่าเกาะสมุยมีลิงด้วยมีจริงไหม
จริงครับ
ลิงมันทำอะไร
มาเก็บกล้วยพวกนั้นนะครับ พวกมะพร้าว
พวกมะพร้าวเขาแสดงให้เราดูเหรอคะ
ครับ
อ๋อมีลิงไปเจอเพื่อนมาว่างั้นเถอะ นะเอาละเอาปรบมือให้เพื่อนหน่อย เอาปรบมือหน่อย เอาไปแล้วนะกูไปแล้วไม่รอแล้วเพราะไปเที่ยวมาหลายที่แล้วหนึ่งหมู่เกาะอ่างทอง ชื่อเหมือนจังหวัดอ่างทองเลยหมู่เกาะอ่างทองจังหวัดสุราษฎร์ธานี เป็นหมู่เกาะที่สวยงามงดงามมาก นะ หนึ่งหมู่เกาะอ่างทอง ชื่อนี้นักเรียนควรจะเขียนเอาไว้เพราะว่าชื่อหมู่เกาะอ่างทองแต่ว่าอยู่จังหวัด สุราษฎร์ธานีไม่ได้อยู่อ่างทอง เห็นไหมเขาก็แย่งชื่อกันเหมือนกันชื่อซ้ำกันไม่เป็นไร ก็ถึงว่านั่นแหละทำไมมันมีเกาะแก่งเยอะเพราะว่าภาคใต้เนี่ยเป็นคาบสมุทร ยื่นลงไปในทะเลถูกไหมคะ เพราะนั้นมันก็มีเกาะแก่งเยอะแยะมากมายแล้วทะเลน้ำมันทำไมคะ โอ้มันลึกนะมันลึกต่อไปอันที่สองแหลมพรหมเทพ พรหมเทพหรือพรหมเทพ พรหมเทพเอาแหลมพรหมเทพ จังหวัด เอาพระอาทิตย์ตกที่แหลมพรหมเทพจังหวัดภูเก็ต เวลาเขาไปภูเก็ตเขาต้องไปที่แหลมนี้ไปดูพระอาทิตย์ตก อาทิตย์ตกหรืออาทิตย์ขึ้น อาทิตย์ตก ถ้าไปดูพระอาทิตย์ขึ้นต้องไปดูที่ อุบล อุบล ใช่อุบลราชธานี ผา อะไรเนี่ย ขึ้นไปดูบนผา อะไรนะ ผาอะไรที่พระอาทิตย์ขึ้นครั้งในที่แรกอะ เดี๋ยวเราไปภาคอีสานแล้วเราเข้าไปหาชื่อ ต่อไป วัดพระทอง จังหวัดภูเก็ตนะตรงนี้เป็นพระครึ่งองค์เป็นพระครึ่งองค์ก็มีตำนานอีกแหละ มีตำนานเกี่ยวกับพระผุดนะพระผุดหรือพระทองที่อยู่ที่นี่ ต่อไปอีกที่หนึ่ง นักเรียนอาจจะเคยได้ยินทะเลแหวก นะทะเลแหวก อยู่ที่จังหวัดกระบี่ แต่บ้านเราก็มี ไหมคะ ที่บางปู ที่บางปูหาดบ้านบางปู เวลาน้ำลดลงเนี่ยสันทรายมันก็จะโผล่ขึ้นมาเต็มเลยเราก็จะเดินไปได้แต่ก็อาจจะไม่งดงามเท่าในภาพที่เห็น ที่บางปู ก็เวลาน้ำขึ้นมันก็ขึ้นมันก็ เวลาน้ำลงก็เป็นหาดทรายเราก็เดินไปสิ แต่เวลากลับมากลับให้ทันก็แล้วกันกลับให้ทันน้ำขึ้นมิฉะนั้นก็ต้องว่ายน้ำกลับมา ต่อไปบึงบัวทะเลน้อย บัวทะเลน้อยที่จังหวัดอะไรนะที่ครูบอก ที่จังหวัด พัทลุงอุทยานนกน้ำทะเลน้อย ก็มีบึงบัวสวยงามมากแต่ว่าคลื่นลมแรงอย่างเนี้ยบึงบัว แต่ไม่เป็นไรดอกบัวโตเร็วขึ้นเร็วเดี๋ยวก็มีใหม่ได้ อ้าวต่อไป เกาะตาลูเตา เกาะตาลูเตาที่จังหวัดสตูลเป็นที่ท่องเที่ยวที่สำคัญเป็นสถานที่อนุรักษ์เต่าทะเลด้วย นะอยู่ในความดูแลของกองทัพเรือ อยู่ในความดูแลของกองทัพเรือ เรียนก็จะไปดูไข่เต่าลูกเต่าแม่เต่าปูเต่าอะไรได้ทั้งนั้น ที่นี่นะเป็นสถานที่ท่องเที่ยว อันนี้ดีกว่าอันนี้ไปนี่ อะไรนี่มันเป็นอะไรนะมรกตสีมรกตนี่สีอะไรคะ ทะเลแถวนู้นก็จะเป็นอย่างนี้แหละเพราะอะไรทราบไหม เพราะอะไรทราบไหมทำไมถึงเป็นอย่างนี้ ไม่ทราบน้ำลึก และข้างใต้เนี่ยหินที่อยู่ข้างใต้ลักษณะของหินจะไม่เหมือนแถวภาคที่อยู่บน มันจะเป็นหินแกรนิตเพราะนั้นเวลามันสะท้อนแสงเนี่ยเวลามันโดนน้ำทะเลแล้วแสงส่องลงไปมันก็จะเป็นสี ที่ตามก้อนหิน แร่ธรรมชาติที่มีอยู่ ถ้ำมรกตถ้ำมรกตอยู่ที่จังหวัดตรัง นะถ้ำมรกต ส่วนใหญ่แล้วเราตัวเราเองมักจะไม่ได้ไปเที่ยว นักท่องเที่ยวชาวต่างชาติก็จะไปเที่ยวก่อน อะไรอีกอะไรอีก หมดหรือยังใกล้หมดเวลาหรือยัง ลิงนะใส่เสื้อแดงหรือเปล่า ลิงไม่ได้ใส่เสื้อแดงนะลิงที่อยู่บนไหล่นะโรงเรียนฝึกลิง ที่เพื่อนบอกว่ามีไงคะ หมดหรือยังครูมีอีกตั้งเยอะ ดูสถานที่สำคัญก็แล้วกัน นี่ไงอุทยานแห่งชาติหมู่เกาะลันตาอยู่ที่จังหวัด กระบี่สวยงามมากสวยงามมาก นะครูจะผ่านแล้วนะเด็กๆไม่ต้องเขียนแล้วไม่ต้องเขียนแล้วให้ดูเพื่อที่ร้อนนี้เราจะได้ไปเที่ยวกัน แล้วจะได้รู้ว่าเมืองไทยเนี่ยมีดีเยอะแยะมากมายไม่ต้องไปต่างประเทศหาดทุ่งวัวแล่นที่จังหวัดชุมพรนักเรียนก็ไม่ต้องไปไกลไปแค่จังหวัดชุมพรหรือจะไปที่ หาดทรายรี ก็ได้นะที่จังหวัดชุมพร ยังไม่สะใจไปนู่นเลย มัสยิดอยู่ที่จังหวัดนราธิวาสนะ แล้วก็ ไปเที่ยวที่เขื่อนบางลางนะที่จังหวัดยะลา ก็เอาละอันนี้คร่าวๆสำหรับแหล่งท่องเที่ยวหรือสถานที่ท่องเที่ยวที่สำคัญทางจังหวัดในภาคใต้อย่าลืมนะคะภาคใต้เป็นทะเลสองด้านเพราะฉะนั้นธรรมชาติเกี่ยวกับท้องทะเลตกลงคู่มือเที่ยวทะเล ยังไม่มีใครได้ใช่ไหม อ้าวอย่างเดี๋ยวคราวหน้าว่ากันใหม่กันละกันเอาละวันนี้สวัสดีค่ะ